สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมาพบกับท่านผู้ชมทุกท่านยามเย็นเลยนะท่านผู้ชม อันเนื่องมาจากนะครับ ตอนเช้านี้นะครับ ผมไปทำภารกิจนี้ รอคอยการมาเยือนของพวกพี่ๆนะครับนำทีมนะครับนำพลวานิช นำเบอร์ 79 นะครับ และนำพลวานิชเบอร์ 58 นะท่านผู้ชม โอ้วันนี้เนี่ยกระหึ่มกระหน่ำแน่นอนล่ะครับผม แล้วก็ไขข้อข้องใจปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวของเครื่องยนต์นะครับ ของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะครับ วันนี้ผมขอพูดไปก่อนเลยนะ แล้วเดี๋ยวถึงจังหวะทางเลี้ยวทางโค้งนะครับ ผมจะปล่อยให้ทุกท่านได้รับชมได้รับฟังกับน้ำเสียงของเครื่องยนต์ของ นำพลวานิชนะครับ ทั้ง2เบอร์นี้นะครับ จะเป็นเช่นไรนะก่อนอื่นมาตอบคำถามครับ เครื่องยนต์นะครับผมได้สเปคมาเป็นพวกตระกูล K นะครับ แล้วก็ขนาดเท่าไหร่นะครับ ขนาดมันก็มีประมาณตั้งแต่ 500 แรงม้านะครับ ขึ้นไปนะ จะเป็น 500 650 นะครับ หรือจะเป็น 800ยัน 3,400 แรงม้าก็มีนะ แต่ถ้าเป็น ใช้ในทะเลนะครับ เรือน้ำลึก 27,200 แรงม้าก็มีนะครับ อันนี้แล้วแต่ขนาด ส่วนเรือโยงไม้นะครับ ที่เป็นเครื่องอีซูซุ รหัสเครื่อง 6WF นะ เป็นประมาณทัก380 แรงม้านะครับท่านผู้ชม แล้วถามผมมาต่อนะครับว่าใบจักรประมาณเท่าไหร่นะครับ ใบจักรนะครับ85 นิ้วนะครับ หน้าใบนะครับ20 นิ้วนะ อันนี้คือความกว้างนะครับ อัตราทดของเกียร์นะ 9.5 ต่อ 1 นะครับ ก็หมายถึงเครื่องหมุน 9.5 รอบนะครับ แล้วก็ใบจักรเนี่ยมันจะหมุน 1 รอบ บางเครื่องก็จะเป็น 8.5 นะครับ ต่อ 1 นะครับ แล้วแต่ขนาดแล้วแต่สเปคของเครื่องยนต์นะครับ 6.1 ก็มีนะ 6.5.1 ก็มี หรือว่าจะเป็น 7 รอบต่อ 1 ก็มี 7.5 ต่อ 1 ก็มีนะครับ ยัน 10 ต่อ 1 รอบก็มีนะท่านผู้ชม เครื่องยนต์เป็นขนาด 6 สูบครับท่านผู้ชม วันนี้นะผมไล่มาเรื่อยๆนะครับ น่าจะตอบคำถามของทุกท่านนะครับที่ อยากรู้กันนะครับในหลายๆคอมเมนต์ในหลายๆคลิปที่เห็นเรื่องราวของเรือนะว่ามันมีสเปคเครื่องประมาณไหนนะครับอันนี้เป็นแบบคร่าวๆนะ ที่ได้มานะครับข้อมูลบางส่วนนะครับผมก็ได้มาจากกัปตันเวฟครับน้องที่เป็นกัปตันนะเดี๋ยว พูดถึงกัปตันเวฟนะครับน้องก็ทำ TikTok ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ที่คลิปหน้านะครับจะมีเรื่องราวภารกิจที่เป็นเรือนะครับแล้วลอดใต้สะพานนะผมมีตัวอย่าง TikTok ของน้องเข้ามาให้มาด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีหน้ารูปเขาเรียกรูปโปรไฟล์เหรอเขาเรียกรูปอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเอามาให้ชมในคลิปหน้านะครับเป็นคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับเรือที่ลอดใต้สะพานนะ เผื่อท่านผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจนะแล้วอยากไปติดตาม TikTok น้องเขาก็ได้นะครับแล้วก็มี Facebook น้องเขาด้วยเดี๋ยวผมจัดการให้ในคลิปหน้านะครับเป็นคลิปเรือโยงที่ลอดใต้สะพานเอาละครับผมพูดมาทั้งหมดตรงนี้นะจบไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวไปฟังไปชมกับ เรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะครับนำพลวานิช เบอร์หน้าเป็น79ส่งท้ายเป็นนำพลวานิชเบอร์58นะเอาละท่านผู้ชมไปรับชมกันพร้อมๆกันณบัดนี้เลยครับผม นี่แหละครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมได้กล่าวไว้นะครับว่ามันกระหึ่มแน่นอนนะกับเครื่องยนต์พละกำลัง6สูบนะครับ ที่วิ่งผ่านหน้าผมไปเมื่อสักครู่นะครับผมจึงให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้รับฟังอรรถรสของเครื่องเสียงนะ ของเครื่องยนต์นะว่ามันออกมารีดกำลังแรงม้าออกมาเท่าไหร่นะครับวันนี้เรือที่พาพัดกันมานะครับดูนะครับช่วงข้อต่อของเรือโป๊ะเป็นเช่นไรนะครับในเวลาที่เรือเข้าโค้งไปนะครับส่วนเรือตรงท้ายที่มาวันนี้นะเป็นนำพลวานิชเบอร์58นะท่านผู้ชมอันนี้รูปทรงสวยเลยนะเนี่ยแบบนี้เลยนะโอ้วันนี้สุดยอดนะครับแต่ว่ามาเป็นเรือโต่งท้ายนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเช่นไรนะเดี๋ยวรับชมกันนะผมบอกให้เลยนะครับว่าคู่นี้ ทีมนี้นะทีมนำพลวานิชนี่เครื่องแรงทุกลำนะท่านผู้ชมเอาละเดี๋ยวไปชมตรงทางโค้งหน้าวัดเกาะแก้วนะครับว่าจะเป็นเช่นไรตรงนี้เป็นโค้งหักศอกนะท่านผู้ชม เสียงมันเริ่มมาหึ่มอีกแล้วนะครับไปสดับรับฟังพร้อมกันเลยครับผม เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมผมบอกแล้วนะครับว่าชุดนี้มันกระหึ่มจริงๆนะท่านผู้ชม จังหวะเลี้ยวจังหวะโค้งนะครับใส่กันนี่ ควันทุ่มท่วมเลยนะท่านผู้ชมรีดไอเสียออกมานะครับผ่านท่อไอเสียมาดังกระหึ่มครับชุดนี้ เรากลับมาที่โต่งท้ายกันบ้างนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับวันนี้เดี๋ยวจับตาดูนะกับโต่งท้ายนะครับนำพลวานิชเบอร์58นะท่านผู้ชมสวดทรงของเรือปาดเปรียวเลยทีเดียวนะก็เหมือนเรือประมงด้วยนะท่านผู้ชมนะแล้วสวยด้วยนะสีก็สวยใหม่นะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเดี๋ยวดูนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับกับภารกิจนี้นะครับผมทิ้งบรรยากาศไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะแต่ผมบอกไว้เลยว่ามันบันเทิงแน่นอนครับผม เอาแล้วครับท่านผู้ชมมีเสียงคลืดๆแล้วอดใจไม่ไหวแล้วผมโอ้ดูครับควันท่วมๆไปเลยนะเอาเดี๋ยวชมไปด้วยกันครับผม ท่านผู้ชมเมื่อกี้ได้ยินเสียงวีดของเทอร์โบไหมนี่ครับโอ้โหแล้วดูโยกนะโอ้โหดูครับท่านผู้ชม เมื่อกี้เสียงหวีดของเทอร์โบนะสุดยอดนะ และโยกกลับมาซ้ายนะครับโอ้ยสุดยอดจริงๆครับพี่ เป็นการ control บังคับที่เร้าใจจริงๆนะครับแต่เปิดช่องทางซ้ายไว้หน่อยๆนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมชำเลืองขึ้นไปนะครับที่เขาต้องเร่งต้องเบียดต้องอะไรกันอย่างนี้นะเหมือนมีเรือโยงลำหนึ่งถอยหลังนะครับที่ตรงช่องซ้ายเนี่ยครับที่เรือโป๊ะมันขนาบแนบชิดตลิ่งไปเมื่อกี้แล้วผมชำเลืองไปเห็นนะครับนี่ไงเห็นจริงๆนะมีเรือโยงนะครับลำหนึ่งเขาจะตีสวนลงมานะ เผอิญมันเข้าจังหวะนะครับเข้าช่องตรงร่องซ้ายพอดีนะครับเมื่อกี้ก็เลยต้องให้พี่โต่งท้ายนะนำพลวานิชเบอร์58นะต้องออกพละกำลังและโฉบเฉี่ยวขึ้นไปเลยนะเมื่อกี้นะ เพื่อที่จะหลบกันนะท่านผู้ชมให้สวนกันได้นะครับวันนี้คึกคักอีกแล้วนะตรง หน้าวัดเกาะแก้วนะครับโอ้ฝั่งนู้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปเยือนครับคิดถึงกาแฟหอมๆเหมือนกันนะ ถ้าใครมาเที่ยวนะครับมากราบสักการะนะครับมาเที่ยวที่วัดเกาะแก้วนะครับผมเรียนเชิญนะครับCoffee and Tea นะครับอยู่ด้านหลังนะครับของวัดเกาะแก้วกาแฟหอมขนมปังหวานครับลองไปรับประทานกันดูนะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะพี่ๆเขาใจดีครับผมไปทีไรเขาเมตตาผมทุกครั้งนะครับกับปูพระเครื่องนะนี่โอ้ท่านผู้ชมมี ลำนี้ด้วยนะขึ้นมาอีกนะโอ้นี่ผมแพนให้ดูนี่คือ บรรยากาศสดๆอ่ะยามเช้านะท่านผู้ชมมันก็จะเรือคึกคืนแบบนี้นะถ้าท่านผู้ชม มาเที่ยวมาไหว้พระนะครับ แนะนำมาตอนเช้าก็จะเห็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมครับ ยังไงผมฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อีกนิดนึงนะครับ 5,000 subscribe จะมาแล้วนะ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ถึง 5,000 subscribe แล้ว ก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านจริงๆนะครับ ที่ติดตามรับชมผมนะครับ ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับ แล้วผมจะสรรสร้างผลงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หามุมมอง location ใหม่ๆนะครับ พยายามนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ เป็นเรือลอดสะพานนะครับ แล้วก็จะมีคลิปตัวอย่างของน้องเวฟนะครับ กัปตันหนุ่มไฟแรงที่ให้มาด้วยนะครับ แล้วก็จะแนะนำด้วยนะครับว่า TikTok น้องเขาเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ